สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยนะครับ กับผมใหม่อาสาหาชีระหาครับ
และดิฉันอิ๋วสวิตตีลอยสูงวงค่ะ รายการของเราเป็นรายการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆให้กับคุณผู้ชมค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะจัดจำหน่ายโดยบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ
ครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีสินค้าดีๆมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ เป็นสินค้าเกี่ยวกับเกษตรกรรมและเกษตรกรครับ วันนี้เราได้อยู่กับผู้ที่ทดลองใช้สินค้านะครับ คุณยุพินและคุณสุพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราได้เห็นว่า คุณสองคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ทีนาโนใช่ไหมครับของสวนตัวเอง
ครับผม ครับผม
ต้องเรียนถามก่อนนะครับว่าคุณสุพันธ์ ทำสวนอะไรอยู่ครับที่มาที่ไปเป็นยังไงเอ่ย
ก่อนอื่นผมต้องขอสวัสดีก่อนครับ
ครับผม
แนะนำตัวสักนิดนะครับ ผมเป็นประธานกลุ่มส่งเสริมการเกษตรครับ
ครับ
อยู่ที่ตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วผมก็ทำสวนหลายอย่าง คือทำสวนผสมผสานนะครับ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง ปลอดสารพิษนี่แหละ
ครับ
นะครับ ก็มีกล้วยนะครับแล้วก็มี
ครับ
ฝรั่งมะม่วง ทุกอย่างแล้วกันครับเราสรุปกันง่ายๆว่าทุกอย่าง
ครับผม ครับ
จะอยู่ในสวนผมทั้งหมด
ครับ
ประมาณ 4-5 ไร่ แล้วก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับ แล้วพอมาได้รู้จักกับ อาจารย์นะครับ อาจารย์ธรรมพัฒน์ที่ได้แนะนำผมเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้นะครับ
หืม
ผมก็เลยเอาไปทดลองใช้ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ
ครับ
พอต่อมาเอาไปใช้แล้วมันได้ผลนะฮะ พอได้ผลขึ้นมาผมก็เลยขยาย ทีแรกอาจารย์เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าใช้แค่นี้ผมก็ไม่เชื่อแล้วครับ อะไรขนาดนั้น เพราะว่าแต่ก่อนเคยใช้สารเคมีพวกต่างๆนะมันใช้เยอะมาก
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้พอมาใช้ตัวนี้เข้า เขาบอกว่าใช้นิดเดียวแค่จิ๊บจิ๊บนะ
อืม
<laughs> ผมก็เลยบอกไม่น่าเชื่อ
ครับ
ก็เลยเอาไปทดลองใช้นะฮะ
ลองใช้จริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอไปใช้จริงเข้าแล้วทีนี้โอ้โห มัน ยัง
จริงสม
มันเป็น
ไงนะครับ
คำ
ยังไงอะ
โอ้โหแปลกใจมากครับ
จริงสมคำล่ำลือไหมคะ
มันแปลกใจมาก มันโตครับ
ครับ
สังเกตดูได้เลยครับ พวกผักพวกอะไรทุกอย่างเลยนะครับ กล้วยก็แปลงพันธุ์
ครับ
ถั่วนั่งกลายเป็นถั่วฝักยาวได้
อ่าครับ
แล้วก็ต้นก็ยืดสูงขึ้นมา
ครับผม
อ้อยก็กลายเป็นอ้อยที่แปลงพันธุ์ที่มันสูง แล้วก็แตกกอดีนะครับ
ครับ
นี่แหละครับ สิ่งต่างๆที่มันแปลก เราก็จึงเอาตัวนี้ไปใช้เสร็จแล้ว
ครับ
แนะนำสมาชิก เพราะว่าสมาชิกของผมที่อยู่ในองค์กรผมนะครับ มีอยู่ประมาณ
อือฮึ
300-400 คน
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะเป็นสมาชิกของกลุ่มส่งเสริมการเกษตรของผมนะครับ พอแนะนำให้เขาไปใช้ เขาก็เอาไปบอกต่อเขาก็บอกว่าใช้ดีอีก
ครับ ครับ
ทั้งข้าวโพดนะครับ เกษตรกรแถวตากฟ้าเนี่ย มันจะมีทั้งข้าวโพด ทั้งอ้อย แล้วก็มันสำปะหลัง แล้วก็พืชสวนผักต่างๆ หลายชนิดนะครับ ก็เลยแนะนำให้กับสมาชิกเอาไปใช้ พอสมาชิกเอาไปใช้แล้ว ก็ตอบกลับมา
อืม
ดี
ครับ
นะครับก็เลยเราก็เลย พอของตัวนี้ดีแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยเพราะผมเล็งเห็นตรงนี้มานานแล้ว แต่ก่อนเนี่ยมันมีแต่สารพิษ
ครับ
พอกลับมาช่วงนี้พอมาเจอตัวนี้เข้าปลอดสารพิษก็เลยจะแนะนำให้กับเกษตรกรทุกท่าน
ต้องเรียนถามก่อนนะครับว่าก่อนคุณสุพันธ์ได้มาเจอทีนาโนเนี่ย
ครับ
สวนหรือว่าที่ใช้สินค้าอยู่เป็นยังไงก่อนหน้านี้ก่อนมาเจอดีกว่า
มันไม่ให้ผลผลิต
คือเมื่อก่อนใช้ปุ๋ย
เท่าที่ควร
ปุ๋ยเป็นปุ๋ยธรรมดาป่ะครับ
ปุ๋ยตามท้องตลาด
ตอนตลาด
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
เป็นปุ๋ยเคมีนะครับแล้วมันทำให้ดินแน่น
นะครับ ครับ
ดินเสียด้วยนะครับพอหันมาใช้ตัวนี้แล้วก็ผสมด้วยกับพวกรองพื้นนะขี้ไก่พวกอะไรขี้วัวขี้ไก่ด้วยอย่างเงี้ยแต่ก็อันนี้ฉีดผสมทางใบเข้าไปอีกที
ครับ ครับผม ครับ ครับ
มันแตกต่างมากแล้วดินก็จะดีขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเรียนถามคุณพี่ยุพินบ้างดีกว่าค่ะคุณพี่ยุพินนี่ทำสวนอะไรคะ
จ้ะก่อนอื่นที่ขอสวัสดีชื่อยุพินอยู่คงนะคะ
ค่ะ
อยู่บ้านอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ทำมันสำปะหลัง ก็รู้จักพี่สุพรรณนี่เนี่ย
อืมทำสวนมัน
จ้ะทำสวนมัน
อยู่ สวนอยู่ใกล้ๆกันว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ค่ะ
ก็มาเที่ยวเป็นสมาชิกแกนี่เนี่ยมาเที่ยวดูว่ากระช้อนขนาดเนี้ย
ค่ะ
จะใช้ได้ยังไง
ใครจะไปเชื่อเนาะมันน้อยมาก
ไม่เชื่อ และไม่เชื่อจริงๆด้วย
ค่ะ
ทีนี้เสร็จแล้ว ก็อาจารย์ มาอบรมแกก็ แจกเนี่ยทีนาโนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แจกไปก็ไปทดลองด้วยตัวเอง ฉีดพ่นมันก่อน เสร็จแล้ว <laughs> พออย่างนั้นปุ๊บก็ ครั้งแรกเลยอะนะ พูดผิดไป ครั้งแรกชุบ ท่อนมันเนี่ย ชุบครั้งแรกเลยนะ ชุบท่อนมัน เสร็จแล้วก็ขึ้นมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแหละ ก็แตกรากดี เสร็จแล้วก็ใช้มา ประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ย ได้หัวขนาดเนี้ยค่ะ
คือชุบนี่คือเราแช่เหรอคะแช่ก่อนจะนำไปปลูก
แช่ค่ะแช่ก่อนจะนำไปปลูก
ค่ะ
เสร็จแล้วแช่
อืม
ช้อนนึงเนี่ย ก็ใส่ผสมน้ำ
สมน้
20 ลิตรเหมือนกัน
อืมค่ะ
เสร็จแล้วแต่ละครั้ง ไม่ใช่ว่าแช่ครั้งนึงแล้วจะใช้ได้ตลอดนะคะ ต้อง ใหม่ครั้งหนึ่งช้อนหนึ่ง 20 ค่ะ
คือแช่ครั้งเดียวหมด
ค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้เสร็จแล้วก็ เอาไป ได้ถังนึงอะนะ ทั้งหมดเลย200 ลิตรเนี่ย ชุบใส่ยาก็3 รอบแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็คือได้ผลดีแล้วก็แตกรากได้ดีขึ้นนะคะ
คือเชื่อเลยใช่ไหมคะว่าใช้ในปริมาณที่ น้อยๆอย่างที่เขาบอกเนี่ยคือได้ผลจริง
ค่ะ ค่ะ แต่ปีที่แล้วไม่ได้ใช้ตัวนี้ค่ะ
ำ <laughs> ไม่ได้ใช้ ที่แล้วไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ทีนาโน
ๆค่ะ
ใช้แต่เคมี หัวเล็กนิดเดียวค่ะ
อืม อืม
ได้ประมาณ 8-9 หัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แต่พอใช้ทีนาโนเนี่ยค่ะ ต้องร้องโอ้โหทุกคนแล้วค่ะ
<laughs>
หัวแตกใหญ่ดีมาก
คือใช้ทีนาโนเนี่ยปลอดภัยต่อผู้ใช้ด้วย
ครับ
ปลอดภัยค่ะ
ไม่มีสารเคมีเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100%
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ของพี่ที่ใช้อยู่เนี่ยอะไรอะไรใหญ่สุดนะหมายถึงว่าผลิตผลของพี่อ่ะเป็น กล้วยหรือว่าเป็นอะไรครับ
ตอนนี้ก็ที่ใช้อยู่นะครับมันก็มีส้มนะครับ
ครับ
ส้มก็ลูกใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็ ฝรั่งลูกเป็นกิโลนะครับฝรั่งพันธุ์
ครับ
อืมเห
เวียดนามนะครับเป็นกิโล
นะครับ
รอคะ
ครับ
เอามาแจกให้สมาชิกเขากินเขาบอกว่าเนื้อแน่นกรอบหวาน
หวาน
ครับ
รสชาติดีกว่าเดิมไหมคะ
ดีกว่าเดิมครับ
อืม
เออผมเห็นว่าตอนนี้เมืองไทยมีน้ำท่วมนะครับ
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าไอ้น้ำท่วมเนี่ยมันผลส่งผลกระทบไงกับผลิตภัณฑ์ของพี่หรือเปล่าในการใช้ทีนาโน
ไม่ครับไม่มีปัญหาเพราะพื้นที่ของผมมันอยู่ตากฟ้าครับอยู่อำเภอตากฟ้ามันอยู่สูงครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าข้าวน้ำท่วมนะครับ
ครับ
น้ำท่วมถ้าเกิดว่ายุบไวใช้ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ใช้ตัวนี้ฉีด ประมาณ2วันเดี๋ยวฟื้นตัว
คือช่วยได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ช่วยได้ฮะช่วยได้ครับเพราะว่าสมาชิกผมเอาไปใช้แล้ว
ค่ะ
น้ำท่วมประมาณ2วันแล้วน้ำยุบนะครับยุบแล้วเอาตัวนี้ไปฉีดมันจะตั้งขึ้นมา
ใช่ ค่ะอืม
แค่ 2วันนะใบจะตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ ครับผม
เพราะว่าตอนนี้
แปลกมันเป็นที่มหัศจรรย์แปลกมาก
หลาย ค่ะเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยอย่างที่ทราบกันก็คือบางพื้นที่เนี่ยมีน้ำท่วม
ครับ
พวกเกษตรกรเนี่ยก็คือจะได้รับผลกระทบ
ครับ
ครับ
ค่ะคือตัวนี้คือสามารถช่วยได้เลย
ช่วยได้ครับช่วยได้ครับแต่อย่าให้ท่วมนานนะครับถ้ามันเน่าแล้วช่วยไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าประมาณสัก2วันเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำยุบใช้ตัวนี้ฉีดกระตุ้นขึ้นมา
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมันจะ แสดงตัวออกมาเป็นไวมากคือไวมากๆฟื้นตัวไวมากเลยตัวนี้นะครับถ้าใช้ตัวนี้เข้าไป
ครับผม ครับผม
ขนาดฉีดตอนเช้า
ครับ
บ่ายก็เขียวแล้วครับฉีดข้าว
ฉีดข้าว
ง่ายๆนะครับข้าวที่ยังเขียวๆอยู่
อืม
ครับ
เลยนะครับหรือว่าข้าวที่เหลืองนะครับพอฉีดเช้านี่บ่ายก็เขียวแล้ว ผมก็ทำแปลงทดลองอยู่ที่
อือฮึ
อืม
แถวบ้านผมนะครับทำแปลงทดลองอยู่นี้
ครับ ผลผลิตได้มากขึ้นด้วย
ใช่ครับจาก60ถังก็90ถังถึง120ถังประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ที่ทำแปลงทดลองอยู่
ครับ
เพราะว่าผมดูแลทั่วนะครับทั้งข้าวโพดด้วย
ครับ
ข้าวโพดก็ จากฝักเดียวนะครับ
ครับ
ฉีดออกมากลายเป็น2ฝักได้ ผมยังแปลกใจสมาชิกเอาไปใช้นะฮะ
คือขึ้นเป็นสองฝักเลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วฝักเท่ากันด้วยนะครับ
อืม
เพราะผมจะทำแปลงทดลองของสมาชิกแต่ละแปลงละแปลงไว้เพื่อขยายผล
คุณพี่ลองยกตัวอย่างสมาชิกสักท่านหนึ่งได้ไหมที่ใช้ทีนาโนแล้วเป็นผลแบบ ผลดีมากเลย
นี่สมาชิกผมคนนี้ที่เอาไปใช้ที่ลพบุรีนะครับไปใช้ที่ลพบุรีก็คือมันที่เอามานี่ครับ
ครับผม ครับ มันนี่คือตรงอันข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือ
จากมันเนี่ย
ครับ
เคยมีแค่8หัวมันขึ้นมา24ถึง27หัวได้ยังไงผมยังแปลกใจ
มันขึ้นมาพร้อมกันเลยเหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยหัวมันจะเสมอเสมอกันที่อยู่ด้านล่างนี่ครับ
แล้วเวลาขึ้นมันใช้เวลานานไหม
ก็มันก็ เริ่มตั้งแต่3เดือนถึง4เดือนนี่ก็จะเห็นผลแหละ
ครับ
นะครับ คือผมแนะนำเขาทีแรกเลยนะครับเขาไม่เชื่อนี่แหละผมก็แจกให้ไปใช้ก่อนให้ทดลองใช้
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปแนะนำวิธีการใช้ของเขาคือให้เขาจุ่มน้ำ
ครับ
นะครับเอาใส่แล้วก็ชุบเหมือนกันนะครับอ้อยก็เหมือนกัน
อืม
แล้วชุบ
คือชุบก็ได้ชุบน้ำก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องพ่น
ท่อนจะดี ใช่ ไม่ต้องนะครับแล้วมันจะป้องกันเพลี้ยได้นะครับ
อ๋อ ครับผม
ป้องกันเพลี้ย มันของเขาเนี่ยครับไปดูได้เลยเพลี้ยไม่มีกวนเลย
ครับ นี่กลัวเลย
อืมคือตัวนี้นี่ป้องกันได้ใช่ไหมคะคุณยุพิน
ไม่มีกวน
ป้องกันได้ค่ะ
อืมแล้วระยะเวลาในการเติบโตของมันเนี่ยกว่าที่เราจะเก็บเกี่ยวสู่ท้องตลาดเนี่ยตรงเนี้ยมันช่วยให้เร็วขึ้นด้วยไหมคะ
เร็วค่ะ
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วนะ มันเนี่ยใช้เคมีเนี่ย
ค่ะ
หัวเล็กนิดเดียว แล้วก็ทำให้ดินแน่นด้วย แต่พอมาใช้ทีนาโนตัวเนี้ยนะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ดินฟู แล้วรวดเร็วมากมันเสมอกัน
ค่ะ
แล้ว
ต้นใหญ่มากเลยนะ
ต้นใหญ่มาก
เลยครับ
ครับ
ด้วย
ต้นใหญ่มาก
จ้ะแต่ที่ข้างไร่นะเขาเป็นเพียกันหมดเลยนะ
จาก
ค่ะ
เพราะใช้ทีนาโนเนี่ยแต่ข้างไร่เขาไม่ค่อยเชื่อ แต่ปีนี้แหละเขาเห็นผลผลิตของเรานะเขาคงเชื่อแน่นอน
ค่ะ
เพราะเขาถามหลายคนแล้วว่าใช้อะไรใช้อะไรเราก็บอกใช้ทีนาโน
ค่ะ
เลยปีหน้านี้แหละคงจะมีตัวอย่างเยอะ
ได้คุณพี่ได้ไปลองเอาผลผลิตไปขายที่ตลาดอะไรพวกนี้รู้ป่ะครับ แล้วเขาว่ายังไงบ้างพวกคน
น้ำหนักดี น้ำหนักดีตอบรับดีครับ น้ำหนักดี
แล้วเขาถามไหมว่าทำยังไงใช้อะไรถึงได้ใหญ่ครับ
ถาม
นี่
ครับถามผมก็บอกว่าตัวทีนาโนนี่นะครับมันทำให้แปลงฟันได้ <laughs> หมายถึงใหญ่เร็วแล้วกรอบหวานอร่อย
ครับ
พืชผักแปลงพันธุ์นะคะคือ
ด้วย
อืม
ใหญ่โตมโหฬาร
ใช่ <laughs> ใช่ ก็ดูด้านหน้าเลยครับแล้วมีสมาชิกผมที่นั่งดูด้านหน้านี่ก็เอาไปใช้
ครับ
บางคนไม่กล้ารับประทานเกิดคิดว่าเอ้ยมันใหญ่เกินไปมันจะ
ครับ อืมครับ
มีสารอะไรอะไรอย่างนี้ไหม
อืมสารเร่งฉีดเร่งอะไรพวกเนี้ย่มีไหมครับ
ใช ค่ะ
ไม่มีครับไม่มีตัวนี้เป็นอินทรีย์ชีวภาพทั้งหมดนะครับแล้วกินเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีอันตราย
ครับ
อืมคือรสชาติก็เหมือนเดิม
นะครับ ถูกต้องครับแล้วหวานหวานกว่าเดิม
ค่ะ อืม
กรอบกว่าเดิม
เพราะว่าเห็นว่าตัวนี้นี่ช่วยแบบเพิ่มแป้งและน้ำตาลในพืชผักด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ
อืม
คือเราล้างน้ำเราก็ทานได้เลย
ไม่ต้องล้างก็ทานได้ครับผมเอาไปฉีดกะเพราโหระพาเนี่ยฉีดแล้วผมเก็บกินได้เลย
<laughs> ครับ
ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสารพิษตกค้างพวกนี้ไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
เพราะตัวนี้มันเป็นอินทรีย์
ครับผม
เป็นสารอินทรีย์
ก็คือสดมาก
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีครับ
คือเอาง่ายๆเนี่ยคือเหมือนว่าพืชผักเนี่ยได้อาหารเสริมเข้าไปเนี่ยเหมือนกับว่าเติบโตได้เต็มที่ไม่แคะแกรนเหมือน
ถูกต้องครับ
ปกติอะไรเงี้ย
ครับถูกต้องครับ
ก็คือรับประทานได้ไม่ได้ใหญ่โตที่แบบน่ากลัวถึงขั้นแบบไม่กล้าทานอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ครับใช่
ๆของพี่ยุพินนี่ของส่วนของพี่นี่ ใหญ่โตแล้วก็สดอย่างนี้ตลอดเวลาได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วได้คุยกับคนข้างบ้านหรือว่าคุยกับพวกคนที่ตลาดแล้วเขาให้ทนตอบรับมายังไงบ้างครับ
อ๋อคนข้างบ้านนะ เพราะมันก็ที่พื้นเดียวกันน่ะเป็นพันไร่อะนะ
ครับ ครับผม
เสร็จแล้วนี่เป็นเพี้ยหมดเลย
ครับ
เป็นของตัวของ พี่เองนี่ไม่เป็น
อ่าฮะ
เพราะใช้นาโนตัวเนี้ย
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า มาไม่จริงไม่จริงตอนแรกอะนะ
ครับ
ทีนี้เราก็ใช้ให้ดู แล้วนะตอนนี้คือไม่พูดอะไรแล้ว
ครับ
พอเห็นผลออกมาแล้วก็ขุดออกมานี่ให้เขาเห็นเลย
ครับ
ว่าโอมันนี่ หัวใหญ่อ้วน
ครับ
แล้วก็มากหัวด้วยจ้ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราช่วงหน้าเรากลับมาพบกันต่อครับ